ครับยังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งหวานเย็นแล้วก็โนลิมิตด้วยครับเกมในกลุ่ม B ครับ อ่ายังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งหวานเย็นแล้วก็โนลิมิตอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นเกมคู่สุดท้ายแล้วประจำสัปดาห์นี้ครับกลุ่มเดียวกับเกมเมื่อสักครู่ที่เพิ่งจบลงไปครับป่าหมีกับแบล็คไลออนครับ เอาละเกมในครึ่งเวลาแรกครับกำลังจะเริ่มครับหวานเย็นอยู่ในเอียงสีน้ำเงินครับ เจอกับทางด้านโนลิมิตก็มาในชุดสีส้มครับ ตัวหลักๆวันนี้แม่อยู่กันครบเลยครับโดยเฉพาะหวานเย็นนี่ครับ อ่าโมงลูกนี้ไม่โดนไม่โดนขา ยังได้อยู่ครับ หวานเย็นค่อยๆเซตขึ้นมาครับซิน ยิงไกลไม่ตรงต่อครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ คีบยาวขึ้นมาแม่ยังได้อยู่ครับโนลิมิตให้ลูกนี้โดนบีบสูงแล้วตู่แล้วจังหวะสุดท้าย ยังกลับมาตั้งกันใหม่ครับหวานเย็น โม่ คืนกลับมาค่อยๆเซตขึ้นมาครับหวานเย็นซิน เปลี่ยนแกนข้ามฟ้ามาสวยครับ บุตรแม่จะดึงกลับไปทางเดิมไม่ได้ครับลูกนี้กลับหลุดออกข้างไปเองครับ เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ ล็อกเข้าขวามาปลายแม่จังหวะเปิดแป้งไปนิดหนึ่งครับ เบน ทางขวาว่างอยู่ครับอาเราให้ขึ้นมา อ่าขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเบน เปิดไม่ผ่านแต่ยังเป็นบอลของหวานเย็นครับเปิดอ่าจะให้ ทะลุช่องลูกนี้โดนไม่ค่อยดีครับ สิง ไปลูกนี้โอ้โห จังหวะสุดท้าย ดูครับโดนเหนียวไว้นิดหนึ่งครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ เอามาดูครับสำหรับฟรีคิกครับ ซิงอยู่ที่บอลเรายิงไม่ตรงกรอบครับน้ำหนักกันได้อยู่แล้วครับ ขอสั้นมาลูกนี้โอ้สั้นเกินไปครับ แล้วดักกลับมาได้ซิงโม่เปิดฉลับจังหวะสุดท้าย ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับหวานเย็น เปลี่ยนแกนข้ามฟ้าออกมาให้จังหวะเดียวสวยครับ แล้วโอ้พาทะลุมาตรงกลางเบนยังเก็บกลับมาได้ครับ เกี่ยวแล้วให้มาโม่ เบน พลิกแล้วดูครับยังให้เข้าไปข้างในไม่ได้ครับหวานเย็นเบนจับบอลไม่ดีแต่ว่าเพื่อนยังตามลงมาแก้ได้ครับ ขวาว่างอยู่วุฒเอาคืนลูกนี้โดนกระแทกด้านหลังผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับซิงตั้งป้อมเข้าซ้ายแล้วยิงไกลอีกทีหนึ่งคราวนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ ลูกนี้สวยจริงๆครับจังหวะบอลโค้งแล้วฮุกเข้าสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้โหผู้รักษาประตูเนี่ยดูครับเห็นวิถีบอลแต่ไกลก็จริงแต่ว่า อ่ามันบอลเนี่ยมันเลี้ยวหนีมือครับ อ่าแล้วสกอร์แรกมาเร็วครับผ่านไปไม่ถึงสี่นาทีแล้วตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหวานเย็น สี่ ปั๊มบอลกันแล้วยังเป็นบอลของหวานเย็นครับโม่ ถ่ายทางขวามาวุฒ เบน พลิกเข้าขวาแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับแม่แต่ก็ถือว่าได้ลุ้นครับจังหวะนี้พากันมาสวยครับหวานเย็น การเตะนี่เคาะเล่นสั้นเลยครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ สิบ นี่ครับในแดนตัวเองนี่เซตบอลกันถือว่าค่อนข้างจะชัวร์ครับสำหรับทางด้านหวานเย็นครับ
ดูดูหลังด้วยพี่
ทำชิงหนึ่งสองมาสวยครับซิงแล้วเปิดเปลี่ยนแกนไม่ดีครับตอนนี้ไปบังอยู่ มองข้างหน้าไปแล้วไหลทะลุช่องไม่ดีตอนนี้ดักกลับมาได้ครับหวานเย็น เอาแล้วได้ยิงเอ้าโอ้โห แม่จังหวะนี้บอลชันแหลบแล้ว ออกหลังครับโอ้โหไม่ได้ครับบอลเปลี่ยนทางด้วยครับ เปิดไปเสาสองไม่ได้ครับแม่บอลมันจะลึกไปนิดนึงครับ วุฒฝากข้ามฟากออกมาสี่ เปลี่ยนแกนกลับไปตั้งทางขวาดีโมเป็น ตัดเข้าในมาโม่คนเดียวจ่ายไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนกลับครับจังหวะนี้โนลิมิตมาได้ครับ ลุยมาแต่ว่าจ่ายบอลสุดท้ายลึกไปครับติดบล็อกแล้วจะโดนสวนกลับล็อกโอ้โหมาสวยครับเป็นลูกนี้ตัดเข้าในแล้วตีเพื่อนเติมยิงไปชาแลบพวกเดียวกันเองครับแม่
เฮ้ยกลางอะอย่าปล่อยเขายิงง่ายเลย
ชิปมาลูกนี้โอ้โหครับดูครับถึงบอลกันเร็วครับหวานเย็น เรียกว่าการประกบตามตัวไม่ปล่อยให้ไปง่ายๆครับ พอสั้นๆครับโนลิมิต ชิปยาวขึ้นมาทางซ้ายไม่ตรงเพื่อนได้อีกครับ เกมผ่านมาเกือบจะเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้สกอร์แรกเป็นของหวานเย็นครับ นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของสิงห์ครับลูกยิงไกลสุดสวยครับ พักเราลูกนี้ให้อีกทีหนึ่งเป็น ไหลทางขวาว่าโม่ไปต่อหรือเปล่าอาจจะล็อกเข้าในโดนลุมสองคนยิงอีกทีหนึ่งคราวนี้ไม่ตรงกรอบครับพุทธ ตั้งเตะจากปากประตูครับทิ้งบอลยาวขึ้นมาโมงเช็ดได้ไปไม่ถึงครับจังหวะสองเอกเบิ้ลแล้วตูก็บอลกระจอนอยู่เอาตรงกลางยังถึงครับจังหวะนี้จะลุยไปไม่ผ่านเอกอีกทีหนึ่ง ไป พลิกมา บอลลอดผ่านไม่ได้แต่ว่าตูครับจังหวะนี้เสียบอล ซิงโอ้ให้ไม่ตรงครับ
วิ่งหน่อย แลบแล้ว
ชวนเปิดไปสวยโอ้โหแม่ยังดีลงมาได้ครับพุทธ โอ้ให้บอลสั้นเกินไป บังอยู่ดูว่าหวานเย็นเลี้ยงไปริมเส้นให้แล้วหนึ่งสองแก้ไขกันสวยแล้วหวานเย็น ดึงจังหวะกลับมาตั้งกันใหม่ครับเบน ข้างหน้าว่างอยู่โม่แปะทางซ้ายโอ้โหสิ่งลูกนี้ บอลสุดท้ายยังลึกไปนิดหนึ่งครับแม่
ง่ายๆดิง่ายๆไม่เล่นง่ายๆอ่ะ
บวกครับพี่ บวกบวก อ้าวโบตันสองโบตันนะพี่ สองโบตัน เอาเหรอ ไปทำอะไรพี่ไปหาเพื่อน ผมไม่ได้ โอ้ยใส่นั้นแล้วแบบมันเก่ง เผากันเอง
สวย
ให้มาโอ้โห ไปจับบอลยาวนิดนึงยังได้อยู่ทางซ้าย แต่งเข้าขวาแล้วยิงหักข้อลูกนี้มาติดบล็อกไปทิ้งยาวอีกทีบอลยังไม่ไปไหนครับโม่เก็บได้แล้วดูครับคืนกลับมาซิงเบิ้ลจังหวะเดียวทางด้านซ้ายครับเป็นคนเดียว เป็น จะแหวกออกมาได้ครับเป็นดูว่าบอลติดเท้าครับจากซ้ายไปขวา ย้อนกลับมา บุญหลอกสวยครับข้ามมาทางซ้ายครับซิง ตั้งป้อมเรายิงโอ้โห นี่เกือบมุมเดิมครับแม่หวานเย็นครับ โอ้โหนี่ยิงแต่ละลูกได้รู้ทีเดียวครับสิ่งครับแม่จังหวะวางเท้าดีมากๆครับวันนี้ บัมบอลกันแล้วจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายของโนลิมิตครับ โอ้แล้วมีเสียงนกหวีดครับแม่จังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของโนลิมิตครับ เอาครับดูว่าจะได้ตั้งเปิดเข้าไปบ้างครับสำหรับโนลิมิตตามหลังแค่ประตูเดียวครับ เปิดชาแลบออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับสำหรับโนลิมิตครับ
เยอะไม่ไหวอะไรเงี้ย แต่บ้าน
ทุ่มยัดเข้ามาแล้วพลิกไปสู่เส้นได้แล้วโอ้โหดูครับโดนประกบติดทิ้งบอลยาวมาเป็นแม่นครับแล้วเปลี่ยนออกมาทางขวาอาแล้วหวานเย็นจะสวนกลับครับเบนโอ้โหนี่เบนนี่เล่นได้ดีครับดูครับให้ทะลุช่องมาสวยอีกทีครับทางขวาแล้วจะไปจ่ายกลับไปที่เสาสองไม่ได้ครับดูครับจังหวะนี้โดนโต้กลับขึ้นมาวุฒดักบอลสวยครับแล้วจะสวนกลับขึ้นมาหวานเย็น ดึงหลบแล้วง่ายเกินไปหรือเปล่าแม่จังหวะนี้เสียนกหวีดมาช้าไปนิดหนึ่งครับแม่ได้ฟาวครับก็อาจจะดูว่าจังหวะที่สองหวานเย็นเล่นต่อไม่ได้ครับแล้วก็กลับมาให้ฟาวครับ มามาดูฟรีคิก เล่น เปิดจัดมาแล้วโอ้โหไม่ได้ครับแม่เบนไปข้ามหลอกสวยเมื่อสักครู่เกือบจะหลงอยู่แล้วผู้สาวตูโอ้แล้วดูครับสวนกลับขึ้นมาโนลิมิต โอ้โหเบนนี่ครับเกมรับเกมลุกนี่เล่นหมดเลยครับวันนี้ โม่ผ่านเข้าในมาสวยครับดูครับยังไม่มีใครขยับชิปมาทางขวาไม่ทันครับแม่ แล้วจะมีการขยับครับตอนนี้ด้านข้างสนามของโนลิมิตครับ
ของผมของผมอยู่นี่ บอกของผมของผมอยู่นี่
ของผมของผมเหมือนกันยังไม่ได้ซื้อเลย ยังไม่ได้ซื้อเลย
เดี๋ยวประกาศให้
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
ประกาศให้บอกเอาขึ้นมาบนนี้ก็ได้
ซิง
ประกาศเลย
ยิงไม่ผ่านกองหลังครับจังหวะนี้
บอกเลยบอกให้เอา ไม่ประกาศบอกเลยบอกให้เอาไว้ข้างบนเอาใครเก็บไอโฟนได้
ไป
ไม่ต้องกลับบ้านหมดจ้า
โล เปิดเอ้าแล้วจังหวะนี้ไปโอ้โหจังหวะยิงไม่ตรงกรอบครับแม่จังหวะสุดท้ายครับ
แม่งเอ้ย พอแล้ว
เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ
โอ้ยรู้เลยอ่ะ ไม่เกี่ยวรู้ ไม่เป็นไรขอบใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแท็กแจ๊สไปเลย
ขึ้นทางขวามาสวยแล้วล็อกเข้าในมา
น้ำที่บ้าน
โม่ กลับแล้วยิงโอ้โห ซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
มีเมียให้มีผมไม่มีเมีย มีแต่แฟน แฟน อะไรอะไรไม่เอา นอนจับมืออยู่เลยทุกวันนี้ จับมือหลับ ทางที่ดีไม่กิน
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กของใครอะพี่
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับหวานเย็น พุทธ เบน กลับไปตั้งกันใหม่ครับ
แต่ถ้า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 
แหมให้ไม่ดีครับลูกนี้แล้วจะโดนหลงกลับไป ดูครับวิ่งหลอกล่ออยู่เปิดทันแลบจังหวะสองชวนไม่ให้ออกครับ ขยับเข้าหาแล้วหลงเข้าในมาสวยแล้วตอนนี้ให้ปลายมาแล้วจะพลิกเอ้า โอ้โห มาเกือบจะไปเข้าทางครับเมื่อสักครู่ครับของโนลิมิต เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับโนลิมิตตอนนี้เริ่มจะบุกได้ดีขึ้นครับ เปิดยัดมาตรงกลางเอ้าแล้วโลไม่ได้ครับ
ไปอยู่ม็อบปะ
ย้อนกลับมาสวยครับสี่เบน คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
ผมไม่รู้ว่าไหนจบไหนจบแม่งก็คล้ายๆกันแหละวะ
สี่ โอ้ให้เอาถึงครับบุญทางขวาว่างอยู่จับแล้วเปิดไปสองสองเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วเป็นเบนครับมามาตามนัดเลยครับจังหวะนี้ จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับโอ้โหของโนลิมิตเอาครับจะถอดใครออกครับ จะ โอ้เปลี่ยนสองคนเลยหรือเปล่าครับ โอ้จะถอดทางด้านปิง กับปลายออกครับ แล้วสองคนที่ลงมาในเป็นบูมกับทางด้านบ๊อบครับ โม่ ข้ามฟ้าไม่ดีครับอ้าวบูมลงมาสัมผัสบอลแรกครับ ให้สั้นๆมาโลกลับไปตั้งกันใหม่ พี่เอกมองไกลแล้วยิงลูกนี้ตรงต่อด้วยครับแต่ทิ้งออกมาได้ครับหวานเย็น บุตร มาพาทะลุมาสวยครับบุตรแล้วกลับไปตั้งกันใหม่ทางซ้ายครับสิ่ง เปิดเปลี่ยนกลางทางขวาว่างครับเบน ล็อกแล้วคืนกลับมา บุตร โอ้โหหลอกสวยมากแล้วยิงโอ้โหดิฉีดยามา ยิงบ่อยครับลูกแบบนี้ครับบุตรครับจังหวะยิงฉีดยาแบบนี้ เบิร์นออกมาทางขวาชวนให้โอ้โหที่ว่างลูกนี้ไอเดียดีครับ จังหวะนี้เพื่อนขยับไปเก็บไม่ทันครับ
ก็เย็นยุงก็เยอะ จะเปิดพัดลมก็เกรงใจ
เปิดดิโอ้โหร้อน
ตอนใส่เสื้อไหม
ฮะ
ตอนใส่เสื้อไหม
ใส่เสื้อเอาวางไหนอะถ้าไม่ใส่เอามาแล้วอะ
ขี่กลับโคตรเย็นเลยนะ
แล้วก็ต้องใส่ในเสื้อ
ขี่มาเย็นป่ะพี่ มือข้าง มือชาฮะ มือชาฮะ
ไม่จักรยานเลย
แม่แล้วเสียบอลครับบูม ให้ยัดมาเบน พุทหลอกท่าเดิมเลยครับแม่
พวดเดี๋ยวอย่าเข้าพวดดิ
ดูครับไปต่อได้ครับพุทไอ้ตรงกลางว่างครับเบนยิงไปบล็อกครับ แล้วฉลับออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มยัดเข้ามาเบน ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โม่ เปลี่ยนแกนออกมาซิง เบนโม่ พลิกเข้าขวาแล้วยิงยัดลูกนี้ไม่ตรงต่อครับ หาจังหวะจบให้ตัวเองได้ดีครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับหวานเย็น เอก บูมโอ้โหจะพลิกนี่ปั๊มบอลครับแล้วไปได้ครับริมเส้นครับจังหวะนี้พุทธ ล็อกกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วมาฟาวจังหวะที่สองครับนี่ครับ โอ้โหแล้วพุทธิครับผู้ตัดสินควักใบเหลืองมาแจกด้วยจังหวะต่อเนื่องอ่ะมันหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษครับถ้าเกิดว่าหลุดไปได้ครับ โอ้โหนี่ครับผู้ตัดสินให้ใบเหลืองไปครับ กองหลังของโนลิมิตครับมา ไปดักไว้นิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ ยิงโอ้โหมาจังหวะนี้สวยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะจากปากประตูเล่นสั้นๆครับโอ้โหเปลี่ยนแกนลูกนี้ ถึงครับโลพักอกแรงไปนิดนึงแล้วออกข้างไปเองครับตอนสุดท้ายมาดูว่าเจ้าตัวหงุดหงิดครับ อ่านี่หงุดหงิดตัวเองครับโอ้จังหวะจับบอลไม่ได้ครับ ในครึ่งเวลาแรกน่าจะทดเวลาบาดเจ็บไม่เกินหนึ่งนาทีก็โอ้โหทดน่าทดก็ทดน้อยครับจังหวะเกมต่อเนื่องมากครับสำหรับทั้งสองทีม ก็เรียกว่า น่าเอาจังหวะหยุดเกมนานๆแทบไม่มีครับ โอ้โหทางขวาว่าครับโอ้แต่งแล้วล็อกกลับมาไม่มีใครครับแถวสอง เราดูว่าเกมสวนกลับยิงไกลโอ้โหแม่บอลฮุกลงด้วยแล้วจังหวะนี้แต่ไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับบาสเคาะสั้นๆครับ ครับเป็นบอลของหวานเย็นครับขึ้นทางด้านซ้ายครับบอลอยู่ที่สิงห์ พลิกให้ทางขวามาวุฒ โอ้ดูตอนนี้เล่นต้องบอกว่าดึงช้าเลยครับหวานเย็นไม่ได้ ก็ไม่รีบครับ เบน พลิกเข้าซ้ายมาสวยครับแล้วไหลซ้ายสุดว่างครับจับแล้วลูกนี้ คืนอีกทีหนึ่งยิงโอ้โหไม่ผ่าน กองหลังแล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับโอ้โหเมื่อสักครู่โม่ไม่ยิงครับโอ้ใจกว้างครับไปจ่ายย้อนกลับมาให้เพื่อนแล้วยิงลูกนี้ไปติดกองหลังครับ